สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับฝนที่ช่อง Kanok Life in Turkey เนื่องด้วยนะคะ ฝนได้รับคำถามนี้มาก็ค่อนข้างเยอะนะคะทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Page นะคะซึ่งเป็นคำถามที่หลายๆคนก็ค้างคาใจมากนะซึ่งฝนก็ตอบไปแล้วแหละแต่ก็อยากจะมาพูดคุยนะคะกว้างๆให้หลายๆคนที่กำลังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะเราจะเดินทางมาหาผู้ชายตุรกีก่อนดีไหมวันนี้ฝนก็เลยอยากมานั่งคุยชิวๆนะคะเหมือนพี่สาวน้องสาวเพื่อนสาวคุยกันนะก็เลยกะว่าจะมานั่งคุยไปแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นใดขอ disclaimer ก่อนว่าเป็นประสบการณ์ที่ฝนเคยได้ไปอ่านเจอมานะจากเพื่อนๆพี่ๆสะใภ้ตุรกีด้วยกันนะคะที่เขาแชร์มานะ ฝนก็เลยอยากจะมาพูดให้ฟังนะคะคืออันเนี้ยก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นประสบการณ์ใครนะคะแต่ก็อยากให้ทุกคนฟังแล้วก็ไปคิดพิจารณาเอาเองนะเอาจริงๆอะเรื่องเนี้ยมันมีแบบหลายมุมมองแหละก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะก็ขอลงเป็นสเปรย์นะคะของ Huxley นะ ช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ให้รองพื้นเมคอัพติดทนนะ ถามว่าทำไมต้องมาแต่งหน้าแล้วก็เมามอยนะคะ พอดีว่า เวลาเป็นเงินเป็นทองนะคะช่วงนี้ ลูกค่อนข้างงองแงนะก็เลยมีเวลาแค่นี้นะคะต้องแต่งหน้าไปแล้วก็คุยไปด้วยนะว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะแล้วก็ไม่เบื่อกันนะฝนก็ไม่อยากจะมานั่งแบบพูดคุยเหมือนคลิปก่อนๆนะฝนว่ามันน่าเบื่อ ดูมันเป็นทางการมากเกินไปนะคะดูเราไม่สนิทกันนั่นแหละก็อารมณ์แบบพี่สาวน้องสาวเพื่อนสาวคุยกันนะคะให้คำปรึกษาเมามอยต่อไปก็มาลงรองพื้นนะคะส่วนตัวนะคะเอาจากที่ ฝนคิดวิเคราะห์เลยนะ คืออย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะคือมันก็มีหลายมุมมองนะแต่ทีนี้ก็เอามุมมองของฝนนะคะฝนว่าส่วนตัวคือจะบินมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอ่ะฝนว่ามาได้นะคะแต่แบบถ้าเรามาเนี่ยแล้วเรามั่นใจว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้อง พึ่งพาเขาแบบ 100% นะคิดซะว่าแบบมาเที่ยวแล้วเรามีแผน B นะคะถามว่าทำไมต้องมีแผน B นะคะแผน B เนี่ยสำคัญมากเลยนะทุกคนการพลาดนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขามาเขาก็อาจจะเจอผู้ชายที่ดีนะคะขอแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่กินด้วยกันที่ตุรกีนะแต่ว่าบางคนมากับ ไม่ได้เป็นอย่างฝันนะคะถูกผู้ชายกักขังหน่วงเหนี่ยวอันนี้ก็เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของนิก ซึ่งพอถึงจุดนั้นน่ะ ลำบากมากไม่รู้จะไปหาใครช่วยนะคะดูแล้วกันในที่ต่างถิ่นต่างแดนอะประเทศที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็ว่ายากแล้วมาที่นี่ภาษาอังกฤษยิ่งไม่ได้เลยนะ เราจะทำยังไงอะนั่นแหละก็เลยอยากจะมา พูดกว้างๆนะคะฝนก็ได้เล่าข้อดีข้อเสียไปแล้วเนาะว่า ถ้ามาเราคิดว่าเราดูแลตัวเองได้แน่ๆก็มานะคะแต่ว่าถ้ายังลังเลกล้าๆกลัวๆอยู่ก็ ไปคิดดูสักพักหนึ่งก็ได้นะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะฝนก็จะลงครีมบัตนะคะของ Milk Makeup อันนี้เป็นสี Work ทีนี้นะคะหลังจากที่เราตัดสินใจแล้วว่าจะมาก็มาดูพื้นฐานการเตรียมตัวกันนะคะว่าควรจะเตรียมตัวอย่างไรดีนะ ควรจะศึกษาดูใจกันระดับหนึ่งนะคะอย่างน้อยอ่ะคุยกันอ่ะเราคุยกันอยู่สองคนอ่ะเรารู้ใช่ไหมว่าเราอ่ะเชื่อใจเขาได้ระดับไหนนะคะเชื่อใจได้แค่ไหนเพราะว่าบางทีก็อยากให้ระวังนะผู้ชายตุรกีอ่ะก็ปากหวานนะคะแต่จริงอ่ะเราไม่สามารถพูดได้หรอกว่าเป็นเฉพาะผู้ชายตุรกีนะคะผู้ชายชาติไหนก็เหมือนกันแหละถ้ามันหวังจุดๆๆนะคะมันก็พูดหวานล้อมได้หมดนะแต่คือตุรกีเขาก็มีชื่อเสียงด้านนี้อยู่แล้วว่าเป็นประเทศที่ปากหวานแต่เอาจริงแล้วอะปากหวานจริงแต่ว่าเขาก็รักจริงนะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะเราก็ต้องดูจากตัวเราแล้วก็ผู้ชายเรานะคะเป็นหลักว่า คุยกันแล้วจุดๆหนึ่งเนี่ยเราเชื่อใจเขาได้แค่ไหนนะ ก็ไม่อยากให้โดนขายฝันนะคะอย่างน้อยเนี่ยอยากให้คุยกันสัก2 เดือน 3 เดือนอัพขึ้นไปนะอยากให้แน่ใจว่าเขาอะ โอเคแล้วก็ซีเรียสกับเราจริงๆนะคะค่อยมานะต่อไปนะคะฝนก็จะลงเป็นไฮไลท์ครีมนะคะของ Milk Makeup เป็นสี Lit สังเกตง่ายๆนะว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะรู้ได้ไงว่าผู้ชายเขาจริงใจกับเราแล้วเขาโอเคกับเราแล้วระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพื้นฐานผู้ชายนะคะทั่วไป การที่เขาแบบคุยกับเราไม่ได้หวังจุดๆๆอันนั้นนะเขาก็จะไม่พูดเรื่องลามกตกกระเปดอะไรกับเรานะคะแล้วก็จะไม่มีการมานั่งโชว์อวัยวะเพศนะอันนั้นคือการที่แบบ เป็นการไม่ให้เกียรติผู้หญิงสุดๆคืออันเนี้ยก็สังเกตง่ายๆเลยนะถ้าสมมติว่าเจอมาอย่างเงี้ยเลยปุ๊บโอ้ say bye เลยค่ะไม่ต้องมานั่งรอให้เขามานั่งโชว์ขอดูนู่นขอดูนี่เรานะพูดตรงๆนะว่า ถ้ามาอย่างเงี้ย 100% คือ ไม่โอเคนะคะแล้วตามพื้นฐานผู้ชายตุรกีทั่วไปอันนี้ก็ไม่ทุกคนอีกนะเวลาวิดีโอคอลกันเนี่ยเขาก็จะชอบให้เราคุยกับญาติพี่น้องพ่อแม่แนะนำตัวเราให้ ญาติญาติรู้จักนะคะถ้าถือว่ามีการแนะนำตัวกับญาติญาติก่อนนะอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่แนะนำ เราให้ญาติผู้ใหญ่รู้จักเขาจะเป็นคนที่ดีนะคะอันนี้ก็ต้องมาแล้วก็เรียนรู้กันไปเองนะต่อไปก็เป็นการลงแป้งนะคะฝนใช้ของ Kiko Milano อันนี้เป็นRadiant Fusion นะ กันไปสักพักหนึ่งเขาเริ่มแบบจริงใจกับเราละเขาก็จะเริ่มการพูดว่าบินมาหาเขาไหมผู้ชายส่วนมากก็จะ offer ค่าตั๋วให้เรานะคะหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการคุยว่าหรือเธอจะออกค่าตั๋วเองแล้วมาอยู่ที่นี่ผู้ชายจะดูแลอาหารการกินการอยู่การเที่ยวให้ทุกอย่างนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการคุยนะคะแต่ว่าถ้าถามฝนนะฝนก็จะแนะนำว่าให้บอกไปเลยนะคะว่าให้เขาออกค่าตั๋วให้ดีกว่านะเผื่อมาถึงแล้วไม่คลิกกันอย่างน้อยเราก็จะได้ไม่มาแบบเสียเที่ยวนะแล้วเงินที่เราต้องเอาไว้ซื้อตั๋วเนี่ยแนะนำว่าให้เอามาเป็นค่ากินค่าเที่ยวของเราเองดีกว่าให้มาเป็น pocket money ของเรานะคะจะได้ไม่ต้องเสียทั้งขึ้นทั้งล่องนะก็ให้เขาซื้อตั๋วให้เราเลยนะไปก็เป็น brush นะคะฝนใช้ Charlotte Tilbury นะอันนี้เป็น palette นะคะ Instant Look สีที่ใช้เป็นสี Swish Brush กับ Pop Brush นะคะ mix กันสองอันนี้3ข้อนี้นะคะฝนก็อยากให้ทุกคนน่ะสังเกตคร่าวๆนะแต่ถ้าสมมติว่าใครมีคำแนะนำอะไรตรงอื่นอีกนะที่คนจะเช็คผู้ชายก่อนที่จะบินมาก็คอมเมนต์บอกฝนได้เลยนะส่วนต่อไปนะคะก็เป็นแผน B นะแผน B นี่สำคัญมากๆเลยนะคะในเมื่อถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วเดินทางมาเที่ยวคนเดียวนะในเคสของคนที่ไม่เคยเดินทางต่างประเทศนะฝนอยากให้จดเอาไว้เลยนะคะว่าควรจะเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะเขียนคิ้วกันนะคะโอ้ยที่เขียนคิ้วคือแบบเยินสุดปอกหายไปแล้วอันนี้เป็นของ Wet n Wild นะคะอันนี้ใช้ดีมากจอยกลุ่มของคนไทยที่อยู่ในตุรกีนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบน Facebook หรือว่า Instagram หรือ YouTube นะคะก็จอยเอาไว้นะหรือว่ามี community อื่นๆนะคะสามารถจอยไว้ได้เลยนะเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะคะเราจะได้ขอความช่วยเหลือจากคนไทยที่อยู่ใกล้ๆเราไปท่องเที่ยวหรือไปหาแฟนนะคะฝนเชื่อว่าคนไทยที่อยู่ต่างแดนน่ะเขายินดีช่วยเราอยู่แล้วนะคะเพียงแค่เราต้องขอความช่วยเหลืออย่างจริงใจนะคะในเคสฝนเนี่ยฝนก็เจอมาเยอะเหมือนกันนะคะ inbox มาขอความช่วยเหลือส่วนมากก็จะเป็นเคสโดนเอเจนซี่ขายฝันหลอกมาทำงานนะคะแต่ยังไม่เจอเคสที่มาหาแฟนแล้วโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือว่าอะไรนะตรงนี้ก็อยากให้เป็นกรณีศึกษากันด้วยนะคะทุกคนควรที่จะวางแผนการท่องเที่ยวที่ตุรกีคร่าวๆด้วยตัวเองนะคะง่ายๆเลยที่ฝนจะแนะนำนะคือควรจะปักหมุดเอาไว้ในแอป Google Map หรือว่าแอปอะไรที่เกี่ยวกับ Map นะถ้าเรามาครั้งแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างงงนะคะก็อยากให้ศึกษาแผนการเดินทางมาอย่างรอบคอบด้วยนะ เดี๋ยวนี้ตามกลุ่มตามอะไรอ่ะมี แชร์ทริปท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะฝนก็มีกลุ่มนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ก็สามารถไปจอยได้นะคะเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินมาเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถโพสต์ขอความช่วยเหลืออะไรได้นะ ควรที่จะเตรียม Pocket Money มาส่วนตัวนะอย่างน้อย 20,000 อัพขึ้นไปนะคะถ้าใครมีมากกว่านั้นก็ดีนะก็เผื่อไว้เพื่อความอุ่นใจนะคะ ในกรณีที่ถ้าเราไม่คลิกกันหรือว่าผู้ชายอยู่ดีๆเทขึ้นมามีลูกมีเมียแล้วเนี่ยเราจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะ อย่างน้อยมีเงินก็ไม่ลำบากนะคะช่วงนี้ค่าเงินเทเลถูกนะคะก็แลกมาเลยนะจากไทยนะคะถือเงินเทเลมาเลยสะดวกที่สุดนะเพราะว่าที่นี่นะคะใช้เงินเทเลเป็นหลักนะทุกคนเดี๋ยวฝนขอปัดคิ้วให้ฟูๆหน่อยนะคะอันนี้ก็เป็นมาสคาร่าคิ้วของไดโซนะคะอันนี้ชอบมากถูกและดีนะไปตามกันได้นะคะตั้งไม่ไหว ต่อไปนะคะฝนก็จะปัดไฮไลท์เตอร์อันนี้ก็เป็น Yves Rocher คนตุรกีพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้ทุกคนนะเพราะว่าคนตุรกีอ่ะเขาก็มีภาษาตุรกีของเขานะคะ อยากให้ทุกคนนะศึกษา ภาษาตุรกีง่ายๆคำง่ายๆที่ใช้ สำหรับ daily ประจำวันทั่วไปนะคะศึกษามาไว้หน่อยก็จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะหากเวลาเราต้องการซื้อของหรือต้องการถามทางหรือต้องการความช่วยเหลืออื่นๆนะคะ สมัยนี้สามารถหาเรียนฟรีได้ทั่วไปตาม YouTube หรือไม่ก็ดาวน์โหลด Google Translate มานะ Google Translate นี่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วฝนมีทริคอีกอย่างหนึ่งแต่ทริคเนี้ยก็อยากให้ เก่งภาษาอังกฤษนิดนึงนะซึ่งการแปลจากภาษาไทยมาเป็นภาษาตุรกีเนี่ยมันจะงงมากนะคะเวลาคำแปลมันมาเป็นภาษาตุรกีแล้วอะก็อยากให้ทุกคนแปลจากอังกฤษมาเป็นตุรกีนะคะถ้าอังกฤษมาเป็นตุรกีเนี่ยมันจะเป็นภาษาที่สวยแล้วถูกต้องนะทุกคนต่อไปนะคะฝนก็จะมาทาลิปอันนี้เป็น Bobbi Brown Lip Crush นะคะอันนี้ของฝนก็เป็นไซส์มินินะสี Ruby แล้วข้อสุดท้ายนะคะอันนี้สำคัญมากนะฝนก็อยากให้ไปกดไลค์เพจของ สถานทูตไทยที่ตุรกีไว้นะคะเดี๋ยวฝนจะขึ้นให้นะอันนี้ก็เป็นเพจสถานทูตปกติอ่ะเขาจะ active ตลอดแล้วก็ save เบอร์ของสถานทูตไว้ด้วยนะอันนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วอ่ะหากเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะยังไงสถานทูตไทยที่นี่ก็เป็น ที่เดียวนะคะที่จะสามารถช่วยเราได้อย่างทันท่วงทีนะเพราะว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่สามารถพูดภาษาตุรกีได้นะที่เขาสามารถ contact กับตำรวจได้นะคะซึ่งอันนี้ในกรณีที่เกิดเหตุ รุนแรงนะทุกคนฝนก็อยากให้ save เบอร์เอาไว้เลยนะคะแล้วมีอะไรก็ส่งข้อความไปทาง Messenger ก่อนนี้นะคะก็เป็นคำแนะนำส่วนตัวนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากฝนเองนะคะทางนี้ฝนก็อยากให้ทุกคนนะใช้
ทั้งหมดได้
sense ของตัวเองถ้าเราเจอคนที่ดีก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งนะ จริงๆพอผู้ชายตุรกีอะถ้าเป็นคนที่ดีอะคือเขาดีมากเขาดูแลเราดีมากๆเลยนะคะทุกอย่างเลยอันนี้ confirm จากสะใภ้ตุรกีนะถ้าสมมติเราเจอคนที่แย่นะคะฝนก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนำ trick แผน B ของฝนเนี่ยไปใช้นะให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็จำเอาไว้ให้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะแต่ก็จะบอกว่าอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าคุณเจอคนตุรกีไม่ดีหนึ่งคนแล้วคุณจะมาตัดสินว่าผู้ชายตุรกีไม่ดีทั้งประเทศมันก็ไม่ใช่นะคะผู้ชายตุรกีก็เหมือนผู้ชายทั่วๆไปทุกๆประเทศทุกๆชาตินะคะซึ่งมีดีแล้วก็ไม่ดีนะฝนก็อยากให้กำลังใจ คุณผู้ชมนะคะที่พูดคุยกับผู้ชายตุรกีก่อนอื่นเลยก็อยากให้มองโลกในแง่ดีนะคะเราคุยเรารู้ของเราเองนะว่าเป็นยังไงไม่ต้องให้คนอื่นมาบอกหรือว่าตัดสินใจแทนเรานะคะถ้าดีก็ดีถ้าไม่ดีก็ปล่อยมันไปค่ะผู้ชายเยอะมากที่นี่นะแต่ถ้าสมมติว่าเจอคนที่ใช่แล้วอะบอกเลยว่าอย่าไปกลัวนะคะมาเถอะค่ะถือว่าถ้ามาแล้วความรักมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยเราก็ได้มาเปิดโลกนะคะได้มาท่องเที่ยวแล้วก็จะได้รู้ว่าประเทศตุรกีผู้ชายตุรกีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครๆบอกนะคะถ้ามันไม่ work จริงๆอ่ะก็นั่นแหละเป็นประสบการณ์เป็นกำไรชีวิตของทุกคนไปนะอย่างน้อยประเทศตุรกีนะคะมีที่สวยๆให้มาเที่ยวแบบเยอะแยะมากมายก็นั่นแหละสามารถไปติดตามได้นะที่กลุ่มฝนนะคะแล้วก็ที่เพจนะเราก็จะมีการรีวิวการท่องเที่ยวการกินแล้วก็ trick ต่างๆนะคะแล้วก็อัปเดตสถานการณ์นะฝนก็ได้แปะลิงก์ไว้ที่ description นะคะสามารถกดเข้าไปจอยกลุ่มได้เลยนะเผื่อใครมีแผนหลังโควิดดีขึ้นประเทศไทยยกเลิกการกักตัวแล้วมาเที่ยวตุรกีนะคะก็สามารถไปหาข้อมูลเดินทางแล้วก็ข้อมูลอัปเดตการเตรียมตัวนะคะได้เลยที่กลุ่มฝนนะแล้วก็ที่เพจนะคะอย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยค่ะใครชอบคลิปแนวนี้นะคะแต่งไปเมาไปหรือชอบการที่ฝนมานั่งคุยเฉยๆนะก็สามารถคอมเมนต์บอกติชมได้เลยนะคะแล้วก็หากใครอยากให้ฝนทำคลิปวิดีโอแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ก็วันนี้ฝนไปแล้วนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นคำตอบแบบกว้างๆนะคะก็ไปคิดพิจารณาดูก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนและครอบครัวด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆต่อไปนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ